รีวิว Honor Earbuds Open นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังที่เปิดตัวมาพร้อมๆกับ Magic เจ็ด Pro นะครับ ซึ่งคนที่ซื้อ Magic เจ็ด Pro บางคนก็จะได้ตัวนี้เป็นของแถม แล้วก็ตัวนี้เขาวางจำหน่ายแยกต่างหากด้วยนะครับ ราคาวางจำหน่ายแยกเนี่ยคือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถามว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมในรีวิวนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Honor Earbuds Open เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ มันอยู่ก้ำกึ่งสำหรับผมนะ มันเป็นหูฟังที่จุดเด่นเลยคือใส่สบายมากๆนะครับ Light Lighter and more comfortable เนี้ยคือจริงนะครับ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจากทาง เอส จี เอส ด้วยนะครับ ในระดับของ Premium Performance นะครับ ในกล่องอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ผมได้มานี่ก็เป็นของกล่องที่เขาขายจริงๆแหละ สายชาร์จก็ไม่มีทุกคน มันมาแค่ตัวหูฟัง คู่มือนะครับ แล้วก็การ์ดรับรองจาก เอส จี เอส มันก็ไม่มีแล้วนะครับ มีแค่นี้เลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ เรียบง่ายมากๆนะครับ ตัวหูฟังมาในเคสแบบที่ออกแบบมาให้มันแบบ มันไม่ใช่หนังวีแกนนะ มันเป็นเหมือนกับ พลาสติกที่ทำลวดลายให้เหมือนเป็นหนังอะ่ะ ก็ดูหรูหราดี แล้วก็เคสเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่มันเบา คือเนี่ยถ้าเทียบดูดิ เห็นปะขนาดมันอะถ้าเทียบกับ Magic เจ็ด Pro อะโอ้ใหญ่อยู่นะ ขนาดกว้างเท่าเท่าโทรศัพท์เลยนะครับ เพราะว่าปกติหูฟังเคสมันไม่ใหญ่เท่านี้ แต่ถ้าเปิดมาเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมมันเคสมันถึงขนาดใหญ่ แต่ว่ามันบางแล้วมันเบานะครับ ก็คือนี่เปิดฝามาปุ๊บ เขาจะมีแผ่นแผ่นพวกสติกเกอร์พวกนี้จริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ มันสามารถชาร์จไฟได้เชื่อมต่อได้ปกติ เขาติดมากันรอยเฉยๆเพราะว่าข้างในอ่ะ มันเป็นแบบ glossy นะมันจะเป็นรอยขนแมวได้ง่าย ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ ตัวหูฟัง ถูกออกแบบมาในลักษณะของตัว Open Ear รูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเรานึกถึงหูฟังที่มีในท้องตลาดอ่ะ มันจะเป็นแบบ Semi in ear หรือว่าที่เราเรียกกัน earbud นี่แหละ มันก็จะเป็นหูฟังที่มีท่อเสียงอ่ะ แค่แปะเข้าไปบริเวณรูหูของเรานะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นจุกหูฟังยัดเข้าไปในรูหู อันนั้นเขาเรียกว่า in ear headphone Earbuds Open เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ earbud ที่ ตัวมันเองอ่ะไม่ได้แนบเข้าไปในรูหูมากขนาดนั้นนะครับ ข้อดีคือคนที่ใส่ in ear ไม่ได้บอกว่าอึดอัด คนที่ใส่ earbud แล้วยังรู้สึกว่ามันก็อึดอัดอยู่อีกนะครับ มาใส่ earbud Open ตัวนี้ของทาง Honor เนี่ย ผมบอกเลยว่าใส่สบายมากๆนะครับ บางทีใส่ไปแล้วก็ลืมไปเลย เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าตัวหูฟังเองน้ำหนักเบานะครับ ต่อข้างเนี่ยหูฟังเขามีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเบามากๆสำหรับหูฟังลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญคือที่ผมชอบคือไอ้บริเวณตรงนี้ ลักษณะการใส่มันจะเป็นการ เกี่ยวเข้าไปกับหูนะครับ ตรงนี้มันจะคล้องอยู่บริเวณใบหูของเรานะครับ มันทำให้ใส่ได้กระชับมากขึ้น ใส่ไปวิ่งออกกำลังกายไปออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ สบายเลย ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวมใส่ได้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 ค่อนข้างสบาย แล้วก็กระชับดีมากๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่ใส่แว่นอย่างผมเองก็ใส่แว่นนะครับ ผมลองใส่ตัว Honor Earbuds Open ไปแล้วนะครับ ขาแว่นก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบเป็นภาระ คือปกติมันจะมีหูฟังแบบนี้ที่มันต้อง ที่มันจะต้องคล้องไปกับบริเวณหลังหูเราบางคนใส่แว่นจะรู้ว่าโหบางทีมันทำหนาจนเกินไปใช่ไหมเราใส่แว่นก็แว่นมันสอดอยู่ที่บริเวณ ข้างหูเราอยู่แล้วมีไอ้นี่มาอีกก็ทำให้แบบมันยิ่งลำบากไปอีกแต่ตัวนี้ผมใช้แล้วผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะครับ ส่วนไอ้ก้านข้างล่างก็เป็นตัวที่ถ่วงน้ำหนักได้ดีนะครับก็โอเคเลยในเรื่องของตัวสเปคมันเองนะครับ Honor Earbuds Open เนี่ยมาพร้อมกับ driver แบบแม่เหล็กนะครับรูปวงแหวนขนาดอยู่ที่ สิบหกมิลลิเมตรก็ได้ให้ในเรื่องของเสียงที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการเป็นหูฟังแบบ Open Ear นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าไปลองฟังเพลงในที่ที่มันเงียบมากๆบอกก่อนนะว่า เสียงมันลอดออกไปนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดังออกไปมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แค่แบบ เป็นเสียงเล็กๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบเงียบเหมือน in ear ที่แบบไม่มีใครได้ยินเสียงที่เราฟังเลยแต่ตัวนี้จะได้ยินบ้างเล็กน้อยส่วนเรื่องของแนวเสียงเป็นอย่างไรก็ ผมว่าถ้าเทียบกับหูฟังที่เป็น earbud ด้วยกันไอ้ตัวนี้ ผมเซอร์ไพรส์นิดนึงนะทั้งๆที่ตัวมันเองเนี่ย ไม่ได้แนบกับรูหูนะครับมันแค่แบบเกี่ยวอยู่อะ แต่มันมีเสียงเบสที่แบบเฮ้ยผมว่าฟังเพลงแบบอย่างผมฟัง Not Like Us เนี่ย เบสมันใช้ได้เลยทุกคนคือแบบสนุกอะฟังฟังเพลงแบบนั้นได้สนุกเลยนะครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่ให้เบสค่อนข้างดีส่วนเสียงย่านอื่นๆนะครับด้วยความเป็นแบบ open เนี่ยแน่นอนเวทีเสียงมันให้ความกว้างอยู่แล้วนะครับเสียงย่านกลางย่านใสผมว่าก็ผมก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับสำหรับการใช้ฟังเพลงคือฟังเพลงได้หลากหลายแนวและการฟังป๊อปเนี่ยสบายนะครับฟังพวกฮิปฮอปพอได้โยกหัว ฟังร็อกถ้าเกิดเครื่องดนตรีเยอะหน่อยอาจจะแบบมีข้อจำกัดเล็กน้อยซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับโดยรวมผมว่าฟังเพลงโอเคเล่นเกมเล่นเกมเนี่ยจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือ ในเรื่องของตัว เวทีเสียงของมันนั่นแหละนะครับคือผมมาใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปใช่ไหมสิ่งที่ผมรู้สึกคือมันต่างจากหูฟังปกติที่ผมเคยใช้หูฟังปกติเวลามันจำลองเสียงออกมาเราจะรู้สึกว่าเสียงมันอยู่บริเวณระนาบเดียวกับกับหน้าเราใช่ไหมแต่พอผมใส่ Honor Earbuds Open เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกคือผมรู้สึกว่าเหมือนเสียงมันอยู่บนหัวอารมณ์เหมือนเรา นั่งอยู่ชั้นล่างอ่ะแล้วข้างบนอ่ะมันส่งเสียงดังมากๆอ่ะนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นไป feeling จะกับของของการของตำแหน่งจะเป็นแบบนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชินก็ได้หรือผมอาจจะชินกับหูฟังแบบปกติมากก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะปรับตัวกันได้ก็ไม่น่าจะรู้สึกอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของตำแหน่งที่มันอยู่เหนือบนหัวไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้ใช้ดูหนังใช้ดูพวกวิดีโอสตรีมมิ่งต่างๆก็ก็พอโอเคอยู่นะครับเรื่องของอย่างว่าเนาะมันได้เปรียบเรื่องเวทีเสียงที่ค่อนข้างกว้างนะครับอาจจะแบบอาจจะไม่ได้อินในเรื่องของตัวเสียงเอฟเฟกต์บุ้มบั้มสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่ายังพอมีให้ได้ให้ได้ยินอยู่นะสำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่รุ่นนี้มันทำได้แต่ผมก็ยังรู้สึก สงสัยนิดนึงว่าจริงๆมันไม่ต้องทำได้ก็ได้ไม่งงเนาะก็คือ หูฟังตัวนี้มันชื่อว่า Earbuds Open นะครับแต่ดันมีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับมี Noise Cancellation ซะอย่างนั้นนะครับ ระบบตัดเสียงรบกวนเป็นแบบ Active นะครับก็คือเป็น เอ เอ็น ซี เขาบอกว่าตัวนี้ ใช้ระบบตัดเสียงรบกวน ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของอุตสาหกรรมเลยที่ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงชัดเจนในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง อันนี้คือสิ่งที่เขานำเสนอ แต่ในการใช้งานจริงอ่ะ หรือต่อให้ไปดูสเปคเราก็จะพอรู้แหละว่ามันตัดเสียงไม่ได้เยอะมากนะครับ หลักการของมันคือจะปล่อยคลื่นเสียงมาหักล้างกัน ซึ่งการตัดเสียงเนี่ยมันจะตัดได้ประมาณแค่ สิบ เดซิเบลนะครับ เพราะฉะนั้นผมลองแล้วนะครับ ใส่ Earbuds Open ในออฟฟิศที่น้องๆกำลังคุยกันอยู่เนี่ย พอเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนปุ๊บ สิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงน้องที่กำลังคุยกันอยู่อะ ดังเท่าเดิม แต่ว่าเสียงพวกเสียงพัดลมแอร์พัดลมเครื่องฟอกอากาศอะเบาลงมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะคาดหวังให้มันตัดเสียงได้ ไม่ต้องคาดหวังนะครับ เพราะว่าด้วยทั้งดีไซน์เอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น Earbuds Open เป็นแบบเปิดเนาะ เพราะฉะนั้นการตัดเสียงไม่ใช่จุดเด่นแน่นอน แต่มีก็ทำให้เสียงมันแบบเสียง ambient อะเบาลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นเสียงที่ย่านความถี่มันแบบเป็นย่านกลางย่านสูง ผมบอกเลยว่ามันมันกันไม่ได้นะครับ ก็จะรับเข้ามาเต็มๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าแนวคิดของมันคือใส่ใส่ได้สบายใช่ไหมใส่ในออฟฟิศได้ทั้งวัน เปิดเพลงฟังฟังพอดแคสต์แล้วแต่ ในขณะเดียวกันมีคนคุยกับเรากลับมาเนี่ย เราสามารถโต้ตอบกลับไปได้เลย เพราะว่าเราได้ยินทุกอย่างไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาแล้วกัน จริงๆผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องถูกใช้งานให้ถูกลักษณะของตัวมันเองมากกว่า ถ้าไปคาดหวังให้มันตัดเสียงรบกวนผมว่าไปมองรุ่นอื่น แต่ถ้าคาดหวังว่าเฮ้ยอยากฟังเพลงให้เสียงดีๆในขณะเดียวกันอยากได้ยินคนอื่นด้วย หรือใช้ในลักษณะอื่น เช่นไปวิ่งออกกำลังกายที่แบบ city run อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องการได้ยินเสียงถนนเสียงแตรรถด้วยตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวหูดีมากๆ หรืออาจจะใส่ปั่นจักรยานมันต้องใช้ถนนร่วมกับคนอื่นใช่ไหมก็ควรจะต้องได้ยินเสียงถนนด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Earbuds Open ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัว เอ ไอ Translation ซึ่งมันจะต้องทำงานกับโทรศัพท์มือถือของทาง Honor นะครับ ก็คือเนี่ยพอเราเนี่ยนี่คือ Magic เจ็ด Pro นะครับ Magic เจ็ด Pro เนี่ยมันจะมีไอตัว เอ ไอ Translate อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เอ ไอ Translate ของ Honor ก็คือทำงานร่วมกับ Google เนาะก็จะแปลค่อนข้างเก่งนะครับ พอเราใช้หูฟังตัวนี้เชื่อมต่อกับมือถือ Honor หรือว่าต่อให้เชื่อมต่อกับ Android อื่นๆเนาะผมแนะนำว่าโหลดตัว Honor เอ ไอ Space ขึ้นมานะครับ มันจะใช้ในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ ตามหาหูฟังได้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Dual Connect นะครับ มันก็จะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันหลายอุปกรณ์ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ไหนเล่นเพลง เสียงก็จะจากอุปกรณ์นั้นก็จะเข้ามาที่หูฟังนะครับ อย่างเนี้ยต่อ Magic เจ็ด Pro สมมติผมไปต่อแท็บเล็ตรุ่นอื่นๆ มันก็จะขึ้นหัวข้อตรงนี้ สามารถสวิชได้จากในแอปได้เลย ก็สะดวกดี สมมุติว่ามีต่อไปสัก สองสาม อุปกรณ์อย่างเงี้ย ผมเปิดมือถือเปิดแท็บเล็ต ผมเปิดแท็บเล็ตปุ๊บ ผมเข้ามาในแอปนี้ เลือกให้มันเชื่อมต่อแท็บเล็ต มันก็จะมันก็จะเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตเลย มันก็จะตัดเสียงจากตัวมือถือออกไป ก็ทำให้การสลับอะไรพวกนี้สะดวกมากขึ้นนะครับ อ่ะหัวข้อทีนี้คือ เอ ไอ Translate นะครับ เอ ไอ Translate เนี่ย โดยปกติอ่ะ มันใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมีหูฟังอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นตัว Earbuds Open มันช่วยอย่างไรนะครับ มันก็ทำให้การแปลภาษาในลักษณะของการเป็นล่ามแปลภาษา หรือต่อให้เป็นแบบ face to face เนี่ยนะครับมันจะมีหัวข้อตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหมมันเลือกรูปแบบได้พอเราพอเราพอมันเชื่อมต่อปุ๊บ ปกติมันจะไม่มีนะครับ เราก็เชื่อมได้ว่าเราจะให้เชื่อมต่อแบบไหนนะครับ ก็จะมีทั้งการเป็น exclusive mode หรือจะเป็นตัว share mode นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นการเป็น share mode เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบ่งกันใส่อะเราสมมุติว่าผมพูดภาษาไทยอีกฝั่งพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมก็เอาหูฟังข้างนึงไปให้เขาใส่ แล้วเราก็ใส่ข้างหนึ่งมันจะเห็นเลยว่าภาษาอังกฤษเนี่ยใส่ข้าง L ใช่ไหมภาษาไทยให้ใส่ข้าง R พอคนที่เขาพูดมาเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ มันก็จะส่งผ่านโปรแกรมนี้ แล้วโปรแกรมนี้และแอปตัวนี้ก็จะส่งผ่านหูขวาเข้าผมเขาพูดอังกฤษมาแปลเป็นไทย ผมพูดไทยแปลเป็นอังกฤษที่ตรงนู้นเลยนะครับ ก็ทำให้การแบบแปลภาษามันสะดวกขึ้น อาจจะแบบแบบเอาไปใช้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมเราอยากจะติดต่อคุยสมมติคุยกับพนักงาน front โรงแรมดีคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหมอาจจะกรณีภาษาอื่นเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาใส่ไปเลยหูฟังข้าง L เราใส่ข้าง R เห็นไหมก็คุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ ก็นี่คือประโยชน์ของมันนั่นเอง มัน integrate เข้ากับแอปอย่างตัวแปลภาษาได้ดีมากขึ้นสำหรับตัว Honor Earbuds Open นะครับ ในภาพรวมถามผมมันก็เป็นหูฟังที่แปลกใหม่นะครับในท้องตลาดละกัน เพราะปกติเราจะเห็นว่ามันจะมี in ear ไปเลย เป็น earbud ไปเลย ไอหูฟังทรงแบบนี้มีตัวเลือกน้อยนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ใช้เนี่ยผมว่ามีหลายคนต้องการหูฟังแบบนี้นะ ไอหูฟังประเภทที่ว่าใส่ได้สบายๆทั้งวัน บางคนใส่ earbud เจ็บหู บางคนใส่ in-ear อุดอู้ ลองมาดูตัวนี้นะครับสำหรับตัว Honor Earbuds Open นะครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับ เห็นตัวเบาๆแบบนี้น้ำหนักแบบนี้นะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองเขาบอกว่าหูฟังเนี่ย ถ้าชาร์จไฟจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หยิบออกมาจากเคส จะใช้งานได้ หก ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้หูฟังคู่กับเคสชาร์จ สมมติว่าเคสชาร์จแบตร้อยหูฟังแบตร้อยเราหยิบฟังหยิบฟังเนี่ยสามารถใช้จนได้ถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก็ถือว่าใช้ได้อย่างยาวนานเนาะ long flight สบายๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ไอตัว Honor Earbuds Open เนี่ยมันชาร์จไฟผ่านพอร์ต Type C ข้างหลังนะครับ ใช้เวลาชาร์จ สิบ นาทีนะครับ สามารถเล่นเพลงได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว อาจจะไม่ได้มีทุกตัวชาร์จไร้สาย แต่ก็ถือว่าผมว่าพอเพียงและเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแหละสำหรับตัว Honor Earbuds Open ก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันสรุปอีกทีนึง Earbuds Open เหมาะกับใครนะครับ เหมาะคนที่อยากใส่หูฟังทั้งวันน่ะ สบายๆ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการตัดเสียงรบกวน อยากจะได้ยินเสียงภายนอกด้วยซ้ำไปทำงานในออฟฟิศอยากคุยกับน้องที่ออฟฟิศด้วยแต่ต้องคุยงานกันด้วย ใส่หูฟังฟังพอดแคสต์ฟัง The Ghost อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ หรือคนที่ออกกำลังกาย ตัวนี้มันค่อนข้าง grip ดีนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นกันละอองน้ำในระดับที่มันออกกำลังกายได้สบายๆเนาะหรือจะเป็นคนที่แบบวิ่ง city run ปั่นจักรยานในเมืองนี่ตัวนี้คุณได้ยินเสียงเพลงด้วยได้ยินเสียงแตรรถได้ยินเสียงรอบๆด้วยก็ถือว่าช่วยให้การออกกำลังกายมันดูปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันได้ยินเพลงที่ช่วยให้เราออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นด้วย ก็ใครสนใจ ไปหาซื้อกันได้นะครับ Honor Earbuds Open นะครับ ตัวนี้เสียงค่อนข้าง ผมว่าเป็นเป็นหูฟังแบบเปิดอะ ที่ผมว่าเบสมันโอเคที่สุดแหละ ที่วางจำหน่ายในราคาแบบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ